สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นายเตเทนได้เจาะลึกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นข่าวตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเธอชื่อซาร่าเธอเป็นแม่ของเด็กที่เกิดกับคุณไม้พิราซึ่งเป็นประเด็นข่าวอยู่นะครับแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากน้องซาร่าอยู่ตรงนี้แล้วเป็นผู้หญิงที่ทุกคนอยากเจอตัวอยากพูดและอยากเห็นความสวยที่ทำให้มัดใจน้องไม้ได้ขนาดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้ ให้เกียรติกับนายเตเทนถือว่าเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งที่นายเอ็นได้สัมภาษณ์ประเด็น Exclusive แล้วก็เจาะลึกแบบนี้ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า เป็นแม่แล้วเห็นซาร่าบอกว่ามีความสุขมากกับบทบาทการทำหน้าที่แม่หลังจากที่เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องดูแลน้องคนเดียวอยู่กับน้องตลอด24ชั่วโมงแต่มีความสุขมากอยากให้เล่าความรู้สึก
ค่ะ เหนื่อยค่ะ <chuckles> เหนื่อยแต่คุ้มค่ะแล้วก็มีความสุขค่ะ
ถ้าใครได้เข้าไปใน Facebook ของซาร่าจะเห็นว่าตื่นเช้ามาซาร่าจะพยายามโพสต์
ค่ะ
อิริยาบถน่ารักน่ารักของน้องแม็กเวล
ค่ะตอนนี้คุณแม่เป็นหมาหัวเน่าแล้วค่ะ
เยอะ
ทุกคนสนใจแต่ลูก ทุกเช้าจะต้องแบบ Maxwell อัพรูปให้หน่อยนู่นนี่นั่นเป็นอย่างนี้ค่ะแฟนคลับเยอะให้กำลังใจเยอะค่ะ
และช่วงตั้งท้องความสัมพันธ์กับน้องไม้ยังไงครับ
ซาร่าขอไม่ตอบตรงนี้แล้วกันเนาะ <chuckles>
เราก็ดูแลตัวเอง
ค่ะดูแลตัวเองค่ะ
ไปคลอดใครเป็นคนพาน้องซาร่าไปคลอด
คุณแม่ค่ะคุณแม่
คุณแม่พอ8 เดือนคุณแม่ทราบคุณแม่ก็มาดูแล
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ DNA ออกแล้วนี่คือผล DNA นะครับคุณผู้ชมซึ่ง ในเอกสารเนี่ยเป็นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นเอกสารรายงานผลการตรวจลายพิมพ์ DNA นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการพิสูจน์ว่าน้อง แม็กเวลคาซิงกินีเนี่ยนะฮะเป็นลูกของคุณซาร่าและไมค์พิรัตหรือเปล่าโดยเอา เนื้อเยื่อใช่ไหมครับของทั้ง3คน
ค่ะ
ไปพิสูจน์ DNA ซึ่งผลเนี่ยออกมาเมื่อวานนี้
ค่ะ
พอผลตัวนี้ออกมาเนี่ยแน่นอนว่าตอนแรกไมค์บอกว่าจะไม่ขอตรวจ DNA เพราะคิดว่าเป็นลูกของเขาแต่สุดท้ายมีการตรวจ DNA ซาร่าโกรธไหมเหมือนว่าเขามา เหมือนว่าไม่มั่นใจว่าซาร่าเนี่ย คบกับเขาคนเดียว
ส่วนตัวแล้วเรื่องนี้คือซาร่ากับเขาคือตัวเขาเองก็บอกซาร่าว่าเขาเชื่อว่าเป็นลูกเขาตั้งแต่ที่ซาร่าตั้งท้องเขาไม่เคยปฏิเสธนะคะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เลยมีการตรวจเกิดขึ้นค่ะ
อ๋ออยากให้ทั้งสองฝั่งผู้ใหญ่ทางทั้งสองฝ่ายเลยสบายใจแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยผล
ค่ะ
DNA ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้การแสดงออกของครอบครัวทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างผล DNA ตอนนี้ไม้ทราบแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
ยิ้ม <chuckles> ยิ้มอย่างเดียว <chuckles>
เยี่ยม เห็นว่า
คือยังไม่ได้มีเป็นการพูดคุยกันเป็นกิจลักษณะเพราะว่าผลมันก็เพิ่งออกมาเมื่อวานนะคะ
ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไม้กับซาร่าก็ไม่ได้เหมือนว่ามีความขัดแย้งกันถูกไหมครับ
ค่ะ
เหมือนว่าเขาคุยกันตลอด
ค่ะ
เขาก็ไปบ้านซาร่าไปดูลูก
บ้างค่ะ
ขนาดไหนครับสัปดาห์ละหนหรือยังไง
ถ้าให้นับก็ประมาณ 6-8 ครั้งตั้งแต่ที่คลอดออกมาค่ะ
6-8 ครั้ง แล้วมาแล้วยังไงครับให้เขาทำอะไรบ้างอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นพ่อลูกอ่อนแล้วก็
ค่ะ
น้องไมค์ก็อายุ24ใช่ไหมฮะก็ อาจจะเต้นเก่งร้องเพลงเก่งเล่นละครเก่งหล่อแต่บทบาทในการเป็นคุณพ่อเป็นยังไง
เขาก็ยังดูเก้งๆกังๆคนไม่เคยมีลูกเนาะก็เราก็จะสอนเขาเวลาเขามาก็โอเคมีเปลี่ยนอย่างที่เขาเคยบอกว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สซาร่าก็จะมีสอนเขาบ้าง นิดๆหน่อยๆค่ะยังไม่ได้ถึงขนาดมากมาย
แปลว่าความสัมพันธ์ก็ดีแล้วจะเป็นครอบครัวไหมครับจะกลับมาเป็นพ่อแม่ลูกที่อบอุ่นดูเหมือนน้องซาร่าเองก็ เปิดบ้านเปิดใจต้อนรับไมค์ในการที่จะเข้ามา ในแต่ละวันเนี่ย
คือซาร่ามองว่าตอนนี้เราขอทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีที่สุดดีกว่าช่วยกันเลี้ยงดูลูกอะค่ะ
แปลว่าไม่ได้คุยกันเรื่อง return
ส่วนมากเราคุยแต่เรื่องลูกกันเราจะไม่เอาเรื่องอดีตหรือความสัมพันธ์อะไรมาทำให้ทะเลาะหรืออะไรกัน
ครับ
คุยแต่เรื่องลูกค่ะโฟกัสแค่เรื่องลูก
วันนี้พอ DNA ออกมาแบบนี้แล้วมีไหมครับว่านี่ลูกเธอ ต้องดูแลเลี้ยงดู จำนวนเงินแบบนี้ต่อเดือนมีสัญญาหรือมีการพูดคุยว่าจะต้องดูแลน้องแม็กเวลไปจนถึงอายุเท่าไหร่พูดคุยหรือยังครับ
ยังค่ะเรื่องนี้ยังไม่เคยพูดคุยตั้งแต่ต้นจนณตอนนี้
เพราะอะไรเพราะว่าซาร่า ไม่เรียกร้องเลยเหรอ
ทางฝ่ายเราไม่เคยเรียกร้องไม่เคยพูดอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองยังไม่มีการคุยเป็นกิจลักษณะอะไรเลย
จริงๆแล้วเท่าที่ทราบมาครอบครัวน้องซาร่าก็มีฐานะแล้วเองตัวซาร่าเองก็บอกว่า พร้อมที่จะดูแลลูกโดยที่ไม่ต้องมีใครดูแลเรื่องการเงิน
ค่ะ
แปลว่า ครอบครัวไม้จะดูแลเลี้ยงดูหรือไม่เลี้ยงดูก็ไม่ได้เป็นปัญหา
เอาตามความสบายใจของผู้ใหญ่เลยค่ะยังไงก็ได้ค่ะ
ข่าวออกมาเนี่ยในโซเชียลนะฮะใน Facebook หรือการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อเยอะแยะไปหมดจะพุ่งเป้าไปที่ครอบครัวของน้องไม้ป้าป้ามาม้า ไม่ชอบซาร่ามีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้อันนี้ถ้าพูดกันแบบบ้านๆจริงๆแล้วความสัมพันธ์ตอนที่เห็นบอกซาร่าเองก็ไปเจอพอตอนท้องก็ไปเจอคลอดลูกแล้วก็ได้เจอเป็นยังไงบ้างครับ
ซาร่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางบ้านนะคะทางบ้านเขาม้าป๊าก็ nice กับซาร่าตลอดค่ะตั้งแต่ตอนที่ช่วงคบกันท้องแล้วก็จนคลอดลูกอะค่ะ
แปลว่าการคบกันคุณพ่อคุณแม่ทราบ
ทราบค่ะทราบทั้งสองฝ่ายค่ะ
และพอตอนทราบว่าอุ๊ยซาร่าซึ่งเป็นแฟนของลูกชายท้องตอนนั้นอายุ4 เดือน5 เดือนอายุครรภ์นะครับ คุณพ่อคุณแม่น้องไม้ว่ายังไง
ก็ปรึกษาคุยกันมากกว่าซาร่าขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้เนาะ ขอให้เป็นเรื่องในครอบครัวละกันค่ะ
แต่ว่าก็ในมุมซาร่าก็คือซาร่ารับความเอ็นดูได้รับความเมตตาจากครอบครัวน้องไม้ อย่างดี
ค่ะ
จากนี้ไปเอาไงต่อครับ DNA มาแล้วพิสูจน์ชัดแล้วดูเหมือนว่าวันนี้
คือวัน
ซาร่าจะ ไม่ต้องถูกคนที่เขาจับจ้องเราว่าเอ๊ะเราคบซ้อนคบหลายคนทำให้ผู้ชายเขาไม่มั่นใจวันนี้ชัดเจนแล้วว่าซาร่ารักเดียวใจเดียวจากนี้ไปทำยังไงต่อครับ
คือก่อนที่วันนี้ที่ซาร่าตั้งใจจะมาพูดเพราะว่าที่ผ่านมาซาร่าเงียบมาตลอดไม่อยากจะมาพูดอะไรเพราะไม่อยากให้กระทบเอฟเฟกต์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ที่สำคัญคือลูกก่อนที่ซาร่าจะออกมาพูดวันนี้คือซาร่าได้พูดคุยกับไมค์แล้วว่าผล DNA ออกแล้ว you จะเอายังไง you จะพูดไหมตัวไมค์เองเขาก็เครียดจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากให้สัมภาษณ์ข่าวที่ไหนแล้วไม่อยากพูดซาร่าก็เลยบอกเขาว่าโอเคถ้า you ไม่พูดแล้วนั้นหลังจากนี้ I ขอพูดละกันสิ่งที่ I จะออกมาชี้แจงคือแค่ออกมาตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นผล DNA นี่คือซาร่าคิดว่าทุกคนคงอยากรู้ณตรงนี้ซาร่าเลยไม่อยากจะลงรายละเอียด detail ลึกต่างๆเกี่ยวกับในครอบครัวว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงซาร่าอยากให้พี่สื่อมวลชนทุกคนหลังจากวันนี้รู้ว่าผล DNA ว่าใช่แล้วอยากให้มันจบแค่ตรงนี้ค่ะ
ขอถามตรงๆถามแบบบอยนายเอ็นนี่แหละ ยังรักไหมอยู่ไหม
มันเป็นเรื่องในอดีตค่ะมันจบไปแล้ว ซาร่าณปัจจุบันซาร่าโฟกัสแค่ลูกซาร่าไม่อยากจะพูดถึงความสัมพันธ์ซาร่ากับเขาแล้ว ถ้าตอบว่ารักเขาอยู่ไหมมันเป็นความรู้สึกที่มีให้ในฐานะ ให้ครอบครัวให้พ่อของลูกเพื่อนหรืออะไรนี้มากกว่าค่ะ
แปลว่าในอดีตซาร่ารักมากอะไรทำให้ซาร่าหมดรักเขาล่ะครับ
<laughs> ลูกค่ะ <laughs> ลูกแย่งความรักไปหมดเลย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราจะปล่อยให้ท้องไหมครับ
ซาร่าไม่ขอย้อนเวลาซาร่าโอเคกับปัจจุบันไม่อยากย้อนกลับไปที่อดีตค่ะซาร่า happy กับปัจจุบันกับสิ่งที่เกิดขึ้นซาร่าไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งผิดพลาด แบบน้องเกิดมาจากความรักค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ชีวิตในวงการบันเทิงของไม้ยังต้องเดินต่อไปเขายังต้องโกอินเตอร์ไปเมืองจีน แต่ซาร่าหลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยซ้ำแต่พอซาร่าโผล่มาปุ๊บกลายเป็นว่าเส้นทางของไม้จบลงอยากจะพูดอะไรถึงคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจเราไหมครับ
ซาร่าก็อยากให้ทุกคนจบเรื่องนี้นะคะในเมื่อวันนี้ผลออกมาคือใช่ก็คือลูกของซาร่าและก็ไมค์นะคะก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเกลียดหรือจะโกรธหรือจะดีใจหรือจะ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขออยากให้ support ไมค์ support ซาร่าแล้วก็ support ลูกของเราค่ะ
กับไม้เองนะครับอยากพูดอะไรกับไม้ไหม เผื่อไม้
กับไมค์เราคุยกันทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องพูดผ่านสื่อ
คุยกันในแบบคนรักหรือว่าเดี๋ยวนี้ความสัมพันธ์หรือประโยคการสนทนามัน ห่างเหินมากขึ้น
คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะยังไงเราก็ยังคุยกันด้วยความสบายใจเรื่อยๆค่ะไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันขนาดนั้นค่ะ
นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของน้องซาร่าซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตกอยู่เป็นข่าวอยู่ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาและเชื่อว่ามั่นว่าคุณผู้ชมเองก็คงอยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องของ DNA ว่าใช่ลูกของไมค์จริงไหมวันนี้เจ้าตัวมายืนยันแล้วพร้อมกับผล DNA จาก โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนะครับขอบคุณซาร่ามากที่ให้เกียรตินายเอ็นแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงน้องแม็กเวลนะฮะแล้วก็จากนี้ไปถ้าจะได้มีโอกาส เขาเรียกอะไรนำเสนอความน่ารักของน้องเนี่ยก็จะขอถ่ายภาพหรือว่านำเสนอเป็นระยะระยะสำหรับน้องแม็กเวลแล้วก็ซาร่าขอบคุณมากนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมครับก็กลับไปที่ข่าวบันเทิงอื่นๆที่ต้องติดตามกันอีกนะครับวันนี้บอยไนน์เอ็นเตอร์เทนแล้วก็น้องซาร่าลากันก่อนสวัสดีครับ